สวัสดีค่ะ สรรพคุณทางยาของหูเสือ เรามารู้จักสมุนไพรหูเสือกันนะคะ หอมด่วนหูเสือ เนียมหูเสือ หรือหูเสือเป็นต้นนะคะ หูเสือเป็นพืชท้องถิ่นของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในแถบประเทศไทย พม่า ลาว กัมพูชา และเผยแพร่ไปที่อินเดียและจีนตอนใต้นะคะ เรามาดูสรรพคุณทางยาของหูเสือกันนะคะ มาดูสรรพคุณของหูเสือกันนะคะ หูเสือนี่จะมีกลิ่นฉุน รสเผ็ดร้อน มีสรรพคุณช่วยในการเจริญอาหาร บำรุงร่างกาย บำรุงเลือด แก้ฝีในหู แก้ปวดหู และหูน้ำหนวกได้นะคะ และยังช่วยในการดับกลิ่นปาก แก้ปวดฟัน รวมไปถึงแก้ฟันผุได้ด้วยนะคะ ใบของหูเสือนี่นะคะ สามารถนำมาตำและพอก แก้อาการปวดศีรษะ ลดไข้ได้ ช่วยในการบำรุงเลือด ใบนำมาขยี้นะคะ แล้วก็สูดดม แก้อาการหวัดคัดจมูกได้ แก้อาการไอ อาการไอเรื้อรัง แก้เจ็บคอ รวมไปถึงแก้อาการต่อมทอนซิลอักเสบได้ด้วยนะคะ โดยใช้ใบนะคะนำมาต้มดื่มสามเวลาจะอาการดีขึ้นนะคะ หูเสือยังช่วยรักษาโรคหอบหืด แก้ทางเดินปัสสาวะ ช่วยขับน้ำคาวปลา ช่วยทำให้แผลไม่เน่าไม่เปื่อย ไม่ผุพองได้นะคะ โดยการนำใบมาตำแล้วก็พอกบริเวณแผลน้ำร้อนลวกหรือไฟไหม้นะคะ จะทำให้อาการทุเลาลงได้ และยังช่วยแก้พิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ด้วยนะคะ รวมไปถึงช่วยให้นอนหลับได้ดีขึ้น และลดเสมหะในลำคอได้ด้วยนะคะ เรามาดูประโยชน์ของหูเสือกันนะคะ หูเสือยอดอ่อนและใบอ่อนนะคะ สามารถนำมาประกอบอาหารได้ และดับกลิ่นคาวได้เป็นอย่างดีค่ะ หรือจะใช้ใบหูเสือนะคะนำไปตากแห้งแล้วนำมาป่นให้ละเอียดนะคะ ก็จะได้ใช้ในการโรยหน้าพิซซ่าแทนออริกาโนได้นะคะ ต้นของหูเสือนะคะนำมาแช่น้ำตำหรือบดนะคะ จะใช้ซักผ้าและสระผมได้ด้วยนะคะ คำแนะนำในการใช้ใบหูเสือนะคะ สตรีมีครรภ์ไม่ควรรับประทาน รวมไปถึงสตรีผู้ที่กำลังให้นมบุตรนะคะ รวมไปถึงสตรีที่กำลังให้นมบุตรก็ไม่ควรรับประทานเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับผู้ป่วยนะคะควรปรึกษาแพทย์ ขอบคุณข้อมูลจาก เมดไทย ดอท คอม และ ดิสไทย ดอท คอม ทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันในวันนี้ ถ้าชอบอย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และฝากติดตามเรื่องราวใหม่ๆในคลิปถัดไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ